นี่ครับผมน้องเจ้าตัวที่ผมบอกไปครับผมจะเห็นได้ว่าหน้าตาจะเหมือนเจ้า Half Black Blue มากครับทุกคนหูของเขาจะเป็นดำๆขาวๆปนกัน น้องเขาเนี่ยครับผมมีจูสีขาวครับทุกคน จูคือตรงไหนก็คือตรงลำตัวเห็นไหมนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นเหมือนกับขาลงมาสองขาเห็นไหมทุกคนอ่าจะเป็นสีขาวๆครับผม อ่า โอเค สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมไอ้ไก่คนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่อัปเดตเจ้าปลาหางนกยูงเลยครับผมทุกคนที่ผมจะพามาดูเจ้าน้องปลาหางนกยูงตัวสีน้ำเงินที่หลุดออกมาจากเจ้าเยอรมัน Tuxedo White Tail นะครับผมทุกคนว่าน้องเขาเนี่ยครับหน้าตาเป็นยังไงบ้างและทำไมเขาถึงหลุดออกมาได้ ก็เดี๋ยวผมจะเอาทั้งสองตัวเนี่ยครับผมมาเปรียบเทียบกันเลยครับทุกคนระหว่างเจ้าเยอรมัน
Okay.
Tuxedo White Tail นะครับทุกคนตัวผู้กับเจ้าตัวสีฟ้าตัวผู้ครับผมมาเปรียบเทียบกันให้ทุกคนดูว่า เอ๊ะทำไมมันถึงแบบว่าหลุดออกมาได้มันเคยผสมข้ามกันมาหรือเปล่าเออมันเลยแบบเหลือรอดหลุดออกมาได้ตัวหนึ่งครับผมเพราะผมต้องบอกเลยว่าจากที่ผมไปศึกษามานะครับทุกคนคือเจ้าปลาเยอรมันเนี่ยครับทุกคนคือจะมีจูเป็นสีขาวอวัยวะเพศของตัวผู้นะครับผมจะเป็นสีขาว ซึ่งถ้าเกิดเจ้าไอตัวตัวสีน้ำเงินเนี่ยครับผมมันหลุดออกมาแล้วจูเป็นสีขาวเนี่ยแสดงว่าอาจจะใช่ทุกคน แต่ถ้าเกิดจูเป็นสีดำเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะเคยผสมข้ามอะไรสักอย่างมาที่เป็นตัวสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะครับทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่าแต่เท่าที่ผมไปศึกษามาเนี่ยคือเจ้าเยอรมันเนี่ยคือจะจูสีขาวทั้งหมดไม่ว่าจะผสมกับอะไรที่ผมเห็นนะผสมกับพันธุ์นู้นพันธุ์นั้นพันธุ์นี้จูเขาก็ยังขาวเหมือนเดิมทุกคนอ่าแต่ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจผมก็ยังไม่ได้สังเกตเหมือนกันทุกคนว่าจูเขาสีขาวหรือสีดำเจ้าตัวที่หลุดออกมาเนี่ยครับทุกคนอ่าแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้หลุดมาจากเจ้าเยอรมัน Tuxedo White Tail นะครับผมมันจะหลุดมาจากสายพันธุ์อะไรครับทุกคนลองคิดดูก็จะมี Albino Full Red ใช่ไหมครับผมที่ผมเพาะอ่าตอนนี้นะแล้วก็มีเยอรมัน Tuxedo White Tail ตัวที่ผมคาดการณ์ว่าจะหลุดออกมานะครับทุกคนแล้วก็จะมีเจ้า Albino Tuxedo White Tail หรือมันอาจจะหลุดมาจากเจ้า Albino Tuxedo White Tail หรือเปล่าทุกคนไม่แน่ใจ แต่เจ้า Albino Tuxedo White Tail เนี่ยทุกคนหางอ่ะเขาจะเป็นคนละทรงกับพวกเยอรมันนะครับทุกคนคือหางรูปร่างเขาจะเหมือนกับเจ้าพวกอ่า Blue Tail อ่าลักษณะทางโครงสร้างก็แตกต่างกันแล้วแต่เจ้าเยอรมัน Tuxedo White Tail เนี่ยครับผมทุกคนลักษณะโครงสร้างทางภายนอกนะครับทุกคนจะเหมือนกับเจ้าตัวสีฟ้าเลยที่ผมลองสังเกตดูนะทุกคนอืมเท่าที่ผมคิดผมว่ามันน่าจะหลุดจากเจ้าเยอรมัน Tuxedo White Tail เนี่ยนะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงอ่าแต่ก็ถือว่าโอเค ทุกคนก็เหมือนเราได้ปลาใหม่มาเพิ่มหนึ่งตัวหนึ่งสายพันธุ์ใช่ไหมครับทุกคนอ่าแต่ประเด็นก็คือผมไม่มีตัวเมียที่จะเอาไปผสมพันธุ์กับเขาให้สายเขาออกมานิ่งตลอด คราวนี้ผมก็ต้องผสมกับเจ้าตัวเมียเยอรมันใช่ไหมทุกคนเออผสมไปก็ไม่รู้ว่าลูกจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนทุกคนโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูน้องปลากันเลยดีกว่าครับผมแต่ก่อนไปดูผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม ไอ จี ของผมด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า ไอ จี ผมเนี่ยครับผมเพิ่งโดนฝรั่งแฮ็กไปครับทุกคน ตอนนั้นมีคนติดตามอยู่ประมาณสักหลักพันทุกคนตอนนี้โดนแฮ็กไปแล้ว ตอนนี้คนติดตามผมไม่ถึงสิบคน ฝากกันไปติดตามให้หน่อยนะครับผมทุกคนอ่า แต่ถ้าเกิดทุกคนกดติดตามให้ผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้องปลากันเลยครับผม นี่ครับผมน้องเจ้าตัวที่ผมบอกไปครับผมจะเห็นได้ว่าหน้าตาจะเหมือนเจ้า Half black blue มากครับทุกคนนี่ครับผมและเมื่อกี้ผมลองสังเกตดูแล้วครับทุกคนจะเห็นได้ว่าน้องเขาเนี่ยครับผมมีจูสีขาวครับทุกคน แสดงว่าเขาหลุดออกมาจากเจ้าเยอรมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนตัวนี้อ่าค่อนข้างน่ารักทุกคนดูดิกระโดงเขาจะเป็นสีฟ้าๆหน่อยครับทุกคนหางก็จะเป็นสีฟ้าๆหน่อยแต่จะฟ้าไม่แบบไม่ได้แบบ solid นะครับทุกคนจะมีลายๆนิดหน่อยอ่าส่วนตัวเนี่ยจะเป็นแบบว่าทักซิโดจะเป็นแบบ half black แบบโอ้โหแบบอย่างสวยทุกคนดูดิดำคือสวยมากไม่มีสีอื่นปนเลยครับอ่าทุกคนลองดูนี่ครับหูของเขาจะเป็นดำๆขาวๆปนกันน่าจะหลุดมาจากเจ้าเยอรมันแน่นอนทุกคนหน้าตาของเขาก็จะแบบเหมือนเจ้าเยอรมันเลยครับทุกคนจะแบบเหลือบๆหน่อยเงินเงินขาวๆสีด่างๆปนๆกันหน่อยครับทุกคนอ่าแต่ผมว่าสวยดีทุกคนตัวนี้สวยมากก็เหมือนกับว่าเราได้ปลาใหม่มาเลยครับตัวหนึ่งทุกคนโดยที่ไม่ต้องซื้อทุกคนก็ถือว่าแจ่มมากและเจ้าสายพันธุ์เนี่ยคือจริงๆผมอยากได้อยู่แล้วเพราะที่ผมไปดูงานประกวดครับทุกคนคือเจ้า Half black blue เนี่ยได้แชมป์มาทุกคนของใครผมไม่แน่ใจนะทุกคนแต่ได้แชมป์มาตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นสวยมากทุกคนและผมก็กำลังว่าจะหาซื้อตัวที่แบบสายพันธุ์แชมป์มาอยู่แต่พอดีได้ตัวนี้มาก่อนผมก็โอเคงั้นเลี้ยงตัวนี้ไปก่อนแล้วกันทุกคนเพราะมันก็สวยเหมือนกันถึงหางจะไม่ได้ใหญ่เวอร์ขนาดนั้นทุกคนแต่มันก็สวยหางเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปจะแบบจะเป็นทรงของเจ้าเยอรมันทุกคนจะไม่ใช่ทรงของพวก albino tuxedo white tail นะครับทุกคนถ้าเกิดเป็นทรงนั้นนะครับทุกคนคือหางเขาอ่ะจะต้องแบบว่าคล้ายๆเจ้าพวก blue tail ทุกคนหางจะต้องใหญ่ๆกลางๆหน่อยจะคนละทรงเอออันนี้คือจะเป็นทรงคล้ายๆแบบว่า fantail ผสมผสมหน่อยทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นทรงไอ้ใหญ่ๆอ่ะผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไรลืมแล้วเออลืมลืมทุกคนอ่ะแต่ก็ประมาณนี้ทุกคนน่ารักเลยครับตัวนี้ตัวผู้แต่ถามว่าตัวเมียที่เป็นแบบนี้มีไหมไม่มีครับทุกคนหาไม่เจอเลยทุกคนก็อย่างที่ผมบอกไปถ้าเกิดเราจะผสมอ่ะผมคิดว่าคงจะต้องเอาเจ้าตัวเนี้ยผสมกับเจ้าตัวเมียเยอรมันทุกคนหรือไม่ก็อาจจะผสมกับอะไรก็ได้มั่วๆเลยทุกคนอยากลองดูว่าออกมาจะเป็นยังไงเพราะเจ้าพวกทักซิโดเจ้าพวก half black เนี่ยทุกคนมันสวยมากนะทุกคนเออคือมันสวยจริงๆคือตัวมันดำอะตัวมันดำแล้วถ้าเกิดส่วนหางเนี่ยเราทำเป็นสีแดงสีเหลืองได้นี่โคตรเท่นะเป็นสีแดงสีเหลืองสีทองสีเขียวสีส้มอะไรอย่างเงี้ยเท่มากแล้วก็มาเจาะลึกตรงส่วนหางกันต่อครับผมทุกคนคืออย่างที่ผมบอกไปหางจะเป็นสีแบบว่าฟ้าฟ้าม่วงม่วงผสมดำดำหน่อยครับทุกคนและหางจะไม่เป็น solid คือจะไม่เป็นสีเดียวเลยคือจะเห็นแบบเป็นลอยๆนิดหน่อยอ่าและหางเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่กว่าเพื่อนๆตัวอื่นครับทุกคนอาจจะอายุเยอะสุดก็เป็นได้ทุกคนเพราะว่าหัวกับตัวเนี่ยใหญ่มาก body ใหญ่แต่เจ้าเยอรมันที่ผมตักๆมาดูคือน้องเขาอายุน้อยอยู่ประมาณสองเดือนนิดๆแต่เจ้าตัวนี้ทุกคนมีความโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยก็คือเขาใหญ่กว่าเพื่อนเลยทุกคนแล้วความเท่ก็คือดูดิจูสีขาวผมไม่แน่ใจนะว่า half black ปกติอ่ะจูเขาจะเป็นสีดำหรือสีขาวทุกคนแต่ตัวนี้ออกมาเป็นสีขาวแจ่มจัดแล้วถ้าเกิดเราทำตรงคีบเขาได้นะทุกคนเป็นสีขาวล้วนนี่ผมว่าน่าจะน่ารักมากเลยทุกคนดูดิคีบเขาจะแบบเป็นแบ่งครึ่งอ่ะเหมือนแพนด้าขาวดำขาวดำเห็นไหมสองข้างน่ารักเลยตัวนี้แจ่มครับโอ้ใช้ได้เลยตัวนี้ชอบเลยผมชอบ ต่อมาก็มาดูปลาเยอรมัน tuxedo white tail กันบ้างนะครับผมทุกคนจะเห็นได้ว่าจุดหลักๆของเขาก็คือจูเขาจะเป็นสีขาวครับผมทุกคนจูคือตรงไหนก็คือตรงลำตัวเห็นไหมนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นเหมือนกับขาลงมาสองขาเห็นไหมทุกคนอ่าจะเป็นสีขาวๆครับผมถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ยแสดงว่าเป็นปลาเยอรมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยก็จะเป็นปลาสายพันธุ์อื่นไปแล้วครับผมการเปรียบเทียบง่ายๆระหว่างปลาเยอรมันครับทุกคนกับปลาทักซิโดปกติครับทุกคนถ้าเกิดทักซิโดปกติเนี่ยจูเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแต่ถ้าเยอรมันเนี่ยจะเป็นสีขาวจะไม่ง่ายประมาณนี้ครับผมทุกคนแล้วทุกคนลองสังเกต body ดูทุกคนเหมือนกับเจ้าตัวเมื่อกี้ไหมเหมือน Half black blue เมื่อกี้ไหมครับทุกคนคือทรงเนี่ยคล้ายๆกันเลยทุกคนลองดูหัวก่อนไล่ตั้งแต่หัวเป็นไงครับออกเงินเงินขาวๆดำๆด่างๆหน่อยเหมือนกันเป๊ะหน้าตาคล้ายๆกันเลยทุกคนดูครีบเขาหน่อยอ่ะตรงหูเห็นไหมครับจะขาวๆดำๆดำๆมีนิดหน่อยเหมือนกันเป๊ะอ่าดูกระโดงหน่อยแต่กระโดงตัวนี้จะเป็นสีขาวครับทุกคนหางก็จะเป็นสีขาวมีติดเหลืองนิดหน่อยอ่าเห็นไหมครับผมแต่ดูลักษณะโครงสร้างทุกคนดูเห็นไหมกระโดงเขาคล้ายๆกันดูหางเขาหางเขาทรงคล้ายๆกันทุกคนเห็นไหมครับแล้วดูลำตัวของเขาคือจุดหลักทุกคนตัวนี้เป็นทักซิโดใช่ไหมครับทุกคนคือจะเห็นได้ว่าจะเป็นดำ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 แต่จะมีแบบว่าเป็นเกล็ดขาวๆหลุดมานิดหน่อยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับทุกคนคือจะไม่ดำเมี่ยมแต่เจ้าตัวเมื่อกี้เจ้าตัว
Okay.
half black เนี่ยที่ผมคิดว่าเป็น half black ก็เพราะว่าหนึ่งคือตัวมันดำเมี่ยมเลยทุกคนแล้วลักษณะโครงสร้างเนี่ยมันคล้ายๆตัวที่ผมบอกตัวที่ผมไปดูมาแล้วได้แชมป์มันคล้ายๆพวก half black blue ทุกคนคือมันมันไม่เหมือนแบบทักซิโดอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เหมือนสำหรับผมนะรูปร่างหน้าตาพวกสีอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่เหมือนแต่ผมคิดว่ามันก็หลุดมาจากเจ้าตัวนี้แหละครับทุกคนเพราะว่าจูมันสีขาวตัดไปได้เลยครับผมตอนนี้ว่ามันอาจจะหลุดมาจากอา albino tuxedo white tail ครับผมก็ตัดไปได้เลยเฮ้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่ะทุกคน albino tuxedo white tail ก็จูขาวเหมือนกันว่ะทุกคนผมลองนั่งดูตู้บนของผมเออว่ะทุกคนมันก็จูขาวว่ะเออแต่แต่ยังไงผมว่ามันก็ไม่น่าใช่ทุกคนเพราะว่ามันน่าจะหลุดมาจากเจ้าตัวนี้แหละผมคิดว่านะอืมถึงแม้เจ้า albino tuxedo white tail จะจูขาวเหมือนกันก็ทุกคนแต่คือลำตัวโครงทรงโครงสร้างอย่างลักษณะทางกายภาพมันแตกต่างกันมากทุกคนคิดว่าใช่ผมคิดว่าใช่แหละแต่ว่าไปเจ้าเยอรมันของผมก็สวยนะครับทุกคนตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไป สองจุดห้า เดือน body ตัวนี้ถือว่าใหญ่ทุกคนผมลองดูมาตัวนี้ผมเห็นจากด้านบน top view เนี่ยทุกคนที่ผมเรียนด้านนอกผมก็ช้อนขึ้นมาเลยผมเห็น body มันใหญ่ดีแต่ไม่ได้ดูหางว่าหางมันโอเคไหมจะเห็นได้ว่าหางตัวนี้มันก็ยังคงแตกๆนิดหน่อยครับทุกคนเห็นไหมครับแต่เหมือนแตกๆอยู่นิดหน่อยแต่ body ตัวนี้ใหญ่ สองจุดห้า เดือนแต่ใหญ่จัดชอบชอบชอบตอนนี้ผมกำลังบ้า body ใหญ่ว่ะทุกคนคือหลังจากที่ albino full red ของผมมาที่ผมลงไปใน Facebook อ่ะคือ สองจุดห้า เดือน body แม่งใหญ่จัดผมก็เลยเฮ้ย body ใหญ่แม่งก็สวยว่ะถึงหางจะไม่ได้แบบใหญ่เวอร์สำหรับตอนนี้นะครับทุกคนแต่ body ใหญ่เนี่ยแม่งดูแบบบ้าพลังดีเหมือนปลาทองที่ผมเลี้ยงตอนนี้คือแม่ง body ยังใหญ่ยังหนาห้านิ้วกว่าหกนิ้วแต่คือแบบว่ามันไม่ได้แบบทรงยาวทุกคนปลาทองผมมันเป็นแบบทรงหนาเนี่ยคล้ายๆกันคล้ายๆปลาหนองยูงผมตอนนี้เริ่มหันมาบ้าทรงหนาและสมัยก่อนผมบ้าหางใหญ่ตัวจะเล็กไม่เป็นไรแต่ขอหางใหญ่ไว้ก่อนอ่าตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนมีการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงครับทุกคน อ่าทุกคนแล้วผมมีเรื่องจะมาเล่านิดหน่อยคือตอนแรกผมจับน้องเขาสองตัวเนี่ยอยู่ในโหลแล้วกันเมื่อกี้ทุกคนเพื่อผมถ่ายใช่ไหมแล้วพอดีไอ้เจ้าเยอรมันของผมอ่ะมันโดนไอ้เจ้า half black ไล่ทุกคน half black ผมมันไล่ไล่ไล่ยับเลยใส่มันคิดว่าเป็นตัวเมียมั้งครับทุกคนเออมันไล่แบบไล่ไม่ลืมหูลืมตาผมก็เลยเอ้ยจับแยกดีกว่าแยกมาถ่ายเดี่ยวดีกว่ากลัวน้องมันแบบโดนกัดหงกัดหางเดี๋ยวมันจะแบบบอบช้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันโดนเลี้ยงในตู้แบบตัวผู้ล้วนเนี่ยมันคงเก็บกดอ่ะ โอเคครับผมทุกคนก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการพาดูเจ้าน้องปลาตัวใหม่ของผมนะครับผมเปรียบเทียบกับเจ้าเยอรมันทักซิโดนะครับว่าเจ้าตัวน้ำเงินเนี่ยครับผมได้หลุดออกมาจากเจ้าเยอรมันจริงหรือเปล่าครับผมผมก็เปรียบเทียบให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าตรงจูเนี่ยครับมันสีขาวเหมือนกันลักษณะตัวลักษณะหัวใกล้เคียงกันเลยครับผมแล้วก็ตรงส่วนหางนะครับก็มีความใกล้เคียงกันในส่วนของรูปทรงของหางนะครับผมทุกคนผมก็คิดว่าน่าจะหลุดออกมาจากเจ้าเยอรมันเนี่ยครับผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมแล้วถ้าเกิดใครสนใจเจ้า albino full red เจ้าเยอรมันของผมนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยครับผมหลังจากที่คลิปนี้ on ลงไปครับผมก็พอมีแบ่งได้นิดหน่อยครับผม สองสาม
Okay.
คู่อะไรประมาณนั้นเพื่อหาทุนเอามาซื้อปลาตัวใหม่มารีวิวเหมือนเดิมครับทุกคนไม่ได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นเลยก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมครับผมคนจะได้เห็นก่อนตัดสินใจซื้อของจริงว่าเอ๊ะดูจากของผมแล้วมันสวยเราชอบไหมดูของจริงแล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนั้นครับผมทุกคนแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ชอบการรีวิวชอบสไตล์การพูดของผมพูดแบบไวๆเนี่ยพูดแบบโอ้โหฟังยากเหลือเกินเออชอบการรีวิวชอบการทดลองทดลองอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมและที่สำคัญผมฝากกดติดตาม ไอ จี ผมให้หน่อยนะครับผมทุกคนก็ผมอยากให้ถึงสักประมาณเท่า YouTube นะครับทุกคนประมาณพันกว่าฝากกันไปกดติดตามกันให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนอ่าก็ยังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ